เรียบร้อยครับนะครับเตรียมใจกันพี่น้องนะครับเตรียมใจกัน
หนึ่ง สอง สาม
คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานไผ่สีทอง
ห้าเปาะนะครับไผ่สีทอง
เป็นทีมงานไผ่สีทองนะครับ ไผ่สีทองอองลองเด้อหนออองลองเด้อหนอ
ไปเลย
สำหรับทีมงานไผ่สีทองนะครับ พระมวลประเสริฐศรีครับ
ไอ้ไอ้ดึงหัวของหางเจ้าเลยยังไงเออพ่อพ่อปล่อยเบิ่ง เอา ไอ้นี่ ไอ้นี่
เดี๋ยว
ปล่อยหัวไป
นะครับฐานจุดตัวนี้นะครับฐานจุดตัวนี้ฐานตั้งแต่สมัยวันท่านมีโควิดปุ่นละพี่น้อง คุยกับไผ่สีทองเลยนะครับ ขอให้งานไผ่สีทองตรงที่สามสองหนึ่งไป ดันไป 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 ที่นี่อย่างเดียวครับพี่น้อง
ดันไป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 
โยมเอ้ย
จับตายเขา
ก็ตลาด
ต้นเตี้ยต้นเตี้ยว
ว่าหากล่อง
ไผ่สีทอง
คือ ว่าวันนะบ่เห็นหมดสุดท้าย
ต้องใส่กล้องใหญ่แล้วนะ เบียดแน่ที่ล่ะ
เยอะที่แล้วล่ะ
ลูกล่าง
หากล่อง
ล่างมันจะเลี้ยงลูกเด้อ
อ่า สามหกนะ สามหกสามเจ็ดนะ
มันได้เก้าสิบมันก็สิพันมันตัวละห้า ว่ากูบริยัต
ว่า
ได้ถึงว่าสองไหว
เอออ่า
จ้างจะของมาอย่าง
มือจอกสุดท้ายนะครับ
ขันนั่งอยู่น้ำเขากูได้ยัง
เรียบร้อย
เอาเปิดเรียบร้อยนะครับ
หางดูดนมจุ๊บ
อ่า
ก็จะหยันเนี่ย
เอาละ อองลงด้วยหน่ออองลงด้วยหน่อ
เอามามาดอมสี่ร้อยได้ปะ
สี่ร้อยสี่ร้อยเองสี่ร้อย
ฮะ สี่ร้อยสี่ร้อยโต๊ะสี่ร้อยครับมือนี้โต๊ะได้โต๊ะได้
โตกะ
สี่ร้อยได้ปะสี่ร้อย
นะครับ
น่าจะได้นะสี่ร้อยรุ่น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 
สี่ร้อยได้แน่นอน
ถือลมผักลางเนี่ยขยับพ้นได้นะครับ
เฮ้ยรจนา
โยกคอยลดระดับเบา
ตามหารจนา ตามหารจนาก็
ติดตามเจ้าได้ดิเจ้าได้
เอฟซีครับ เอฟซีครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ๆนะครับ
ก่อนนี่
สี่ร้อยสี่ร้อย
นี่เจติงครับเจติงครับ
แปดสิบผ่านไป เบาดีเบาดี
อ้าวเบาดีเบาดีครับตามนิ้วมือไปเลยครับ
นับดีไปหลายปากกับเจ็บปาก
ผ่านทุกราคา
อ้าวเจติงนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ใช่กันใหญ่ดอกไม่ถามดูไหล หากินน้ำกันนี่ละห้อยสามสิบพันไป
สามร้อยสามสิบแล้ว
คุณจะทำได้ไหมกับเลขสี่ร้อยอ่ะ
เอารุ่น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 ได้ละได้ละ
สามร้อยสี่สิบพันไป
กลับมาเบาอีกแล้วอ้าวเหลี่ยมแมวเหลี่ยมแมวพี่น่ะ
โอ้เบาเบาหมุนเบาเบา
อ้าวเห็นแท้แน่ฮะ
สามร้อยห้าสิบก็ผ่านไปแล้ว
เอารุ่นเลขสี่ร้อยนะครับเล่นรุ่นเลขสี่ร้อยนะครับ
นะครับอองลองด้วยน้อง
รถไม่นะครับ
สามร้อยหกสิบผ่านไป
ตามหารจนา นะ รจนาจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ไปลดระดับลงมาครับ
ถึงไหมครับวันนี้
ผ่านแล้ว
พี่เงาะมาแล้วนะ
ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับไผ่สีทอง สามร้อยแปดสิบผ่านไป
เอาแปดสิบก็ผ่านแล้วครับ ตามหารจนา
ไม่ใช่ปัญหานะครับ
ตามหารจนาให้ได้ลูก
ตามออกมาจุดเปลี่ยนแล้วกูเอ้ยสามร้อยเก้าสิบกับผ่านแล้วนะครับ
อ๋อ
โอ้โหรถละ
ตามหารจนา
ยังชัดเจนตลอดนะครับวันเป็นร้อยนะครับสี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยก็ผ่านแล้ว ตามหารจนา
แล้วรจนาอยู่ไหนจ้า
จับลงมา สี่
ตึ้ม
สี่ร้อยสิบห้า
รถตามหารจนา
นะครับ
ขอบคุณเจ๊นะครับ ขอบคุณเจ๊ต้อยนะครับ